Mission ล่าสุดที่ได้เป็น roommate กับ AA ครับผม คือ
แล้วคุณลืมผมเลย
เฮ้ย อะไรก็คุณไม่ได้อยู่ในแบบเหตุการณ์ไง
ก็ได้อยู่
อ่ะก็บอกตรงๆว่า AA อ่ะจะชอบเอาแบบ เปิดกระเป๋าเดินทางอ้าไว้แล้ววางบนพื้น แล้วก็มีเสื้อผ้า AA วางอยู่ล้อมรอบทีเนี้ยมันก็รกใช่ไหมล่ะ คือห้องมันก็ยิ่งแคบๆอยู่แล้ว ผมก็เลยบอก AA ไปว่าAA เนี่ยอีกประมาณ8วันน่ะรายการก็จบแล้ว AA ก็เอาเสื้อผ้าเก็บเข้าไปแล้วแบบเก็บเข้าที่ให้พี่หน่อยได้ไหมล่ะแล้วเวลาเอาใช้ออกมาก็แบบอดทนเปิดกระเป๋าเดินทางค่อยๆหยิบมาหน่อยอะไรอย่างนี้เอก็ทำแบบอดทนให้พี่หน่อยได้ไหมเอบอกว่าพี่เน็กเนี่ยอีก8วันก็จบรายการแล้วพี่เน็กก็ทนไปหน่อยสิ ผมก็แบบ
เอเปลี่ยนไปน้องชาย
ว่ะได้เอ
ไม่พี่เอถูกแล้ว
งั้นพี่ทนก็ได้เอ
ตอนนอนด้วยกันในห้องจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ระเบียบแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพี่เน็กที่
ตอนเด็กๆหนู